Donation amount is at rest นี่นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราใส่จำนวนนะครับผม 70 บาทก็คือ 70 นั่นเองนะครับผม นี่นะ มันจะขึ้นไม่ขึ้นอยู่ที่อันที่ 3 นะครับผม 70 บาท แล้วเราก็เลือก
แล้ว
ที่มันจะเนี่ยแบบ การ
เป็นไง
การลงของตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยของตัวอักษรอ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็ แก้ไขอะไรให้มันเรียบร้อยครับ อันนี้น่าจะเข้าใจอยู่มั้ง
ไม่ใช่
โอเค donate อ่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน แล้วก็
ไปเลย
เสียงผมจะเอาเป็นเสียงเพลงแล้วกัน เราสามารถ
Let's go ไปเลย
ได้นะครับผมเสียงผมจะเอาเป็นเลือกเสียงเพลงมาจากคอมของเราได้เลยแล้วก็ไปหาไฟล์
Let's go
MP3 เอาแล้วกันนะ เพลงอ่ะ ไปตัดออกมาเป็น MP3
Let's go
สมมติผมจะเอาเป็น เสียง อันนี้แล้วกันนะ เสียงแตงกระแลงกระแลงเนี่ย อันนี้นะผม
พอดี
นะผมก็เลือกเลยหลังจากนั้นก็ซาวกันเยอะๆหน่อย
พอดี
ไอเพชรอ่ะ
หลังจากนั้นก็ซาวนี่เลยครับ
นี่ไงได้แล้ว
ตัวอักษรสีนะครับลืมบอกอ่ะสีตัวอักษรครับ
ไอเพชรอ่ะ นี่ไงได้แล้ว
มายังวะ
ไอเพชรอ่ะ
สีส้มปุ๊บตัวอักษรกด save เลยครับ
มายังวะ
หน้าจอมองเห็นอ่ะ โอ้ยกด save นี่นะครับ
มายังวะ
สีเขียวๆเนี่ยผม save นะครับกดเลยครับผม ส้มแล้วก็เป็นเพลงเขียวๆเนี่ย save นะครับกดเลยครับผม ส้มแล้วก็เป็นเพลงเขียวๆเนี่ย save นะครับกดเลยครับผม
ลิงก์เหรอ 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 มันจะขึ้นไหมวะ
อือฮึ
มันจะขึ้นไหมวะ
อือฮึ โอ้ยเจ็บหัว
ขึ้นไหมวะ
อือฮึ โอ้ยเจ็บหัว
ขึ้นไหมวะ
อือฮึ โอ้ยเจ็บหัว โอ้ยเจ็บหัว
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลี้ยงสัตว์ใหม่ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลี้ยงสัตว์ใหม่ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลี้ยงสัตว์ใหม่ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลี้ยงสัตว์ใหม่ โอเค AFK AFK ใช่แล้ว AFK ใช่แล้ว AFK ใช่แล้ว AFK ไป20เหรียญจำไม่ได้ ไป20เหรียญจำไม่ได้
สวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับ
จำไม่ได้
สวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับ สวัสดีครับ
จริง
ลูกร้องเหรอครับพี่ใช่ครับน้องชามี <laughs> ชามีเด็ด ลูกร้องเหรอครับพี่ใช่ครับน้องชามี
โอ้กิดกู <laughs> ไอ้เหี้ยกูอายคนชิบหายเลยวะ
ชามีเด็ด ลูกร้องเหรอครับพี่ใช่ครับน้อง
น้องชา ไอ้เหี้ยกูอายคนชิบหายเลยวะ
ชามีดิสร้องเหรอครับพี่ใช่
น้องชา
ไอ้เหี้ยกูอายคนชิบหายเลยวะ
ชามีดิส
น้อง
น้องชา
ไอ้เหี้ยกูอายคนชิบหายเลยวะ
ชามีดิส
น้อง
ชา
ไอ้เหี้ยกูอายคนชิบหายเลยวะ
ชามีดิส
น้อง
ชา
ไอ้เหี้ยกูอายคนชิบหาย
ชามีดิส
เออลูกพี่ร้องเองอะน้องเสียงมันสะท้อนไหม เสียงหายสะท้อนยังครับลูกพี่ร้องเองอะน้องเสียงมันสะท้อนไหม เสียงหายสะท้อนยัง อ๋อ โอ้ยเอ้ยอยากมีสองจออ่ะเฮ้ยเอ้ยจะได้อ่านเม้นต์ อย่างงี้แม่งเสียงสะท้อนว่ะ ไอ้เนี่ยรู้ต้องปิดเสียงอ๋อต้องปิดเสียง เออปิดเสียงไว้ เฮ้ยได้ว่ะ ไอ้หลอดไอ้หลอดแท่งเขียวๆแม่งไม่ขึ้นวะ เฮ้ยเอ้ยไงดีวะ โอเค อย่างเงี้ยพอได้เอออ่านมิ้นได้แล้วไป ไปครับ FiveM มาเรื้อนนะฮะ มันต้องอันนี้ปะวะ